สวัสดีครับ อยู่กับผมเทพแห่งเกมเมอร์เหมือนเดิม และตอนนี้อยู่กับใน map หาดบางแสนนะครับ ตอนนี้ผมก็แต่งตัวเดิมเป็น The Hulk เหมือนเดิม และตอนนี้เดี๋ยวผมไปหาของกินในเซเว่นก่อน Let's go ผมเป็นพนักงานเซเว่นนะครับ พนักงานเซเว่น เฮ้อ จะบริเวณพวกผม แค่จะมาซื้อของ เอออาหารเย็นไม่ได้กินอะไร ไง อ่ะนี่ครับ กลับมันร้อน นั้นคืนนี้กินลูกชิ้นปิ้งแล้วกันเนาะสามทุ่ม ไม่ผมจะกินไม่เอาดีกว่าผมกินไส้กรอกดีกว่าไส้กรอกไส้กรอก ไส้กรอกหนึ่งไม้ จะอิ่มอร่อยแล้วแหละ ไส้กรอกหนึ่งไม้ กับ ของอร่อยไม่กี่สตังค์ จะเป็นจังไรเนี่ย เนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะถอนเงินก่อน ถอนเงิน สำเร็จเรียบร้อยแล้ว เออเดี๋ยวผมจะฝากเงินไปสัก ห้าพันเลยแล้วกันเนาะ อ่าฝากเงินห้าพัน เผื่อเวลาใช้จริงจะได้มีเงินเหลือหน่อย กับน้ำดื่มธรรมดาหนึ่งอัน น้ำดื่มงดโคก อืม ป่ะ กินกันหน่อยสิไหนก็ดูโมเดล ไหนน้ำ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 ดื่มดื่มดื่ม อ่าอร่อยจริงๆ มาเดี๋ยวพวกเราไปช่องห้องพักกัน ห้องพักห้องพัก ชั้นหนึ่งนี่แหละที เอาชั้นนี้แหละ อ่ะห้องนี้ห้องนี้ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เยี่ยมครับห้องนี้แหละ ห้องนี้คือห้องที่ผมต้องการ อืมเป็นห้องที่ผมชอบจริงๆ เปิดหน้าต่างออกมาก็เห็นฝาวิวสวยๆ อืมนี่มีพัดลมมีแอร์ มีทีวีเปิดทีวีเล็กดิ ติ๊ดติ๊ด ติ๊ดติ๊ด อ๋อไฟทีวีเสีย เจ้าเจ้าเจ้า เดี๋ยวตอนเดี๋ยวสักประมาณประมาณหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูเที่ยวทะเลนะครับ โอ้ทะเลแสนงาม ตอนนี้ยังเป็นตอนกลางคืนอยู่ไงถ้าวิวสวยไหมล่ะ อืม ผมว่ามันก็ดูสวยนะเซเว่นเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ วันที่ผมไม่จำเป็นต้องทำงานด้วยซ้ำ เพิ่งเมื่อเวลาทำงานที่ อยู่ที่เมืองซิตี้ไทยแลนด์นะครับ ผมแค่มาเที่ยวเฉยๆซิตี้ไทยแลนด์ ผมแค่มาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวพวกเราออกไปดูบรรยากาศกัน วิวสวยโคตร กลางวันนี้กินอะไร เช้านี้กินหมูปิ้งสองไม้ดีไหม กับน้ำเปล่าสักขวด แล้วกันเนาะ ฮะสองคนเหรอ กลับเข้าไปในห้องกันเถอะ วิวสวยเวลาเที่ยงคืน นอนดีกว่า เงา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  ปุ๊บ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  วิธีตัดเกม ยังไม่อย่างนานนาน ตับตับตับ ตับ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  ตับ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  งั้นเดี๋ยวผมออกไปรีวิวแล้วกันตอนนี้ถึงว่าจะเป็นตอนกลางคืนอยู่แต่ว่าผมจะพาไปรีวิวแล้วกันเนาะ มาเดี๋ยวผมพาไปรีวิวกัน อุ๊ย วิวก็ดี หมูปิ้งก็ขายอยู่ หมูปิ้งไม่จ้าหมูปิ้ง หมูปิ้งไม่จ้าหมูปิ้ง หมูปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้งครับ รับเงินหน่อย มากินสักไม้ดิ สองไม้เลยดีกว่าเห็นแล้วมันช่างน่ากินเหลือเกิน อืมอืมอืม รับก็ให้ อืม โอ้ยโอ้ยติดติดติดโอ้ยโอ้ย อ้าว แมปนี้ต้อง reset อีกแล้วแบบนี้ ตอนนี้เวลาตีหนึ่งห้าสิบเก้า แล้ว ผมติดลมแต่ผม reset แป๊บ เกือบ จริงๆนะครับมีร้านแมคโดนัลล์ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ทำ อืม นั่นคือร้านไส้กรอกเนี่ยร้านลูกชิ้น ลูกชิ้นปิ้ง เดี๋ยวที่เดี๋ยวกลางวันจะกินอะไร ตอนนี้เวลาตีหนึ่งกว่าๆแล้ว มื้อดึกมื้อดึก นี่คือมื้อดึก ผมต้องรีบไปหาไปมื้อดึกแล้ว วันนี้นะครับผมจะซื้อของอิ่มอิ่มกิน นะครับซื้อของอิ่มอิ่ม ก็คือเดอะเบอร์เกอร์นี่ เดี๋ยวผมไปถอนเงินก่อน อืม กินแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกินแบบนี้เลย จะน้ำเดี๋ยวไปเอา Slurpee มา วิ่ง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 เลยพี่ตูนวิ่ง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  แก้วใหญ่สุดเลย ใหญ่สุดสีม่วง เติมน้ำ Slurpee ไฟกว่า ไม่เป็นไรขโมยละ โอ้นี่คือพี่กัชชากับพี่โมโนโนโมเกะหรือว่าจากช่องอันนี้ Thanks for watching ถูกปะ Thanks for watching กับคัชชา นะครับ มา Big Mac Big Mac ไม่ Big Block อันนี้คือ Big Block นะครับ Big Box Big Box นะเดี๋ยวผมจะกิน Big Box ให้ดู อืมอร่อย อ่ะต่อไป The Flappy Flappy อร่อยไหมหนึ่ง ไปวิ่งเลยพี่ตูน มันค่อนข้างแหลกครับเกมนี้พวกกราฟิก ไอ้พวกเนี้ยปิงเยอะมากเพราะว่าภาพสวยไง ปิงมันค่อนข้างเยอะผมก็เลยต้องอึ๊บ ค่อยๆไปอ่ะ นี่คืออันนี้ก็ที่ตกปลานะครับเดี๋ยวผมจะมาตกปลาให้ดูแต่ว่าต้องใช้เวลามาก คอนที่มีสีสันหน่อย อย่างอันนี้ นั่งตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง ไม่เอาอะไม่พูดดีกว่า แล้วปลามันก็จะได้มาครับ แต่ว่าต้องใช้เวลานานพอสมควร อืม นี่พูดจริงนะ ย่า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  เช้าต่อไป นี่นั่งตกปลามาครึ่งชั่วโมงอะนะ กิ้งกิ้งกิ้ง โอ้ยฝนตกอีก ดีได้เป็นเดือฮัก เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันจะไม่ได้อะไรนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ทั้งนั้นวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย